ช่วง Inno Solution สนับสนุนโดย บริษัท tarad .com จำกัด
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับ ภาวุฒิพงศ์วิทยาพานุนะครับ ในช่วง Inno Solution นะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงที่เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับเทคนิคนะครับ การตลาดออนไลน์นะครับ จากประสบการณ์ของผู้ประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งวันนี้ผมพามาอีกท่านหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะครับ เป็นเรื่องที่ทันสมัยมากนะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้เนี่ยเชยเลยนะครับ ก็คือเรื่องการเพิ่มยอดขายนะครับ ด้วยการตลาดผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กอ่างงละสิโซเชียลเน็ตเวิร์กคืออะไรนะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กถ้าหลายๆคนบางคนอาจจะเคยได้ยินบางคนอาจจะเฮ้ยอะไรกันแน่เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมันคือการตลาดนะครับที่ใช้เป็นลักษณะคือความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนเรานะครับถ้าเกิดผมพูดอย่างนี้จะงงถ้าเกิดผมพูดว่าการตลาดผ่าน Facebook การตลาดผ่าน Twitter อันนี้เริ่มคุ้นหูแล้วใช่ไหมครับอาจจะมีเป็นพวก YouTube อะไรต่างๆนะครับฉะนั้นเราจะทำยังไงครับในการที่จะใช้เครื่องมือต่างๆหรือพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กเหล่านั้นนะครับในการเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจคุณได้นะครับเรามาดูครับเทคนิคการง่ายๆครับถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบ Facebook แล้วกันนะครับใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม เนี่ยนะครับเรามีประชากรที่ใช้ Facebook อยู่ประมาณเกือบสี่ร้อยกว่าล้านคนเลยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบนะครับ Facebook ก็เปรียบเหมือนกับประเทศประเทศหนึ่งที่ใหญ่เป็นอันดับเป็นอันดับสามของโลกนี้เลยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดถามว่าเราไปทำการตลาดอยู่บน Facebook นั่นหมายถึงเรากำลังจะเข้าไปพูดคุยกับคนที่เป็นประมาณสี่ร้อยกว่าล้านคนเลยนะครับเยอะเลยทีเดียวนะฮะแต่คำถามคือเราจะเริ่มต้นทำการตลาดกับคนกลุ่มนี้อย่างไรนะครับวิธีการง่ายๆครับคืออย่างแรกเลยคุณเองก็ต้องกระโดดเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันซึ่งเดี๋ยวนี้นะครับในการที่จะเป็นธุรกิจเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปสร้างตัวตนอยู่ใน Facebook อยู่ใน Twitter สามารถทำได้ง่ายมากและฟรีครับวิธีการง่ายๆครับพิมพ์เข้าไปได้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ทวิตเตอร์ ดอท คอม แล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับหลังจากที่คุณเริ่มสร้างตัวตนสร้างธุรกิจใน Facebook แล้วนะครับคุณก็ต้องเริ่มนะครับมีการดึงคนเข้ามาให้รู้จักธุรกิจคุณหรือมาเป็นเพื่อนคุณหรือมา connect หรือมาเชื่อมต่อกับ Facebook หรือว่า Twitter ของคุณซึ่งทำได้ไม่ยากนะครับวิธีการง่ายๆคือในเว็บไซต์คุณเองนะครับคุณอาจจะมีเว็บไซต์อยู่แล้วคุณก็ต้องเริ่มมีการเอาพวก Facebook เอา Twitter ของคุณเนี่ยใส่เข้าไปในเว็บไซต์คุณเอาไปบอกลูกค้าคุณอีเมลกลับไปบอกลูกค้าหรือคุณมีนามบัตรหรือคุณมีสื่ออะไรก็ตามคุณก็ต้องเริ่มมีการเอาพวกสื่อต่างๆที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเหล่านี้แนะนำเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการดึงคนให้เข้ามาอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กจุดเด่นของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็คือคุณสามารถพูดคุยติดต่อสื่อสารกับลูกค้า เท่าไหร่ก็ได้ ความถี่คุณจะสามารถพูดได้ถี่เท่าไหร่ก็ได้ คุณจะพูดตอนเช้าพูดตอนเย็น สามารถคุยกับลูกค้าได้ตลอดเวลา นั่นหมายถึงคุณสามารถสื่อสารข้อความทางการตลาด สามารถแนะนำสินค้าและบริการให้กับกลุ่มลูกค้าได้ตลอดเวลาได้เลย เจ๋งไหมครับ ฉะนั้นจุดที่น่าสนใจคือคุณต้องกระโดดเข้ามาก่อนนะครับ และจากนั้นนะครับ พอคุณพูดถึงสินค้าแล้วก็บริการ คุณต้องมีการเชื่อมโยงจากโซเชียลเน็ตเวิร์กลิงก์หรือเชื่อมกลับเข้าไปที่เว็บไซต์ของคุณ เพื่อทำการปิดการขายนะครับยกตัวอย่างเช่น ผมขายโทรศัพท์มือถือ ผมอาจจะพูดออกไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กเช่นพูดใน Facebook พูดพูดไปใน Twitter ว่า เฮ้ยมีโทรศัพท์รุ่นใหม่มา เจ๋งมากๆเลย โอ้โห กล้อง ห้า ล้านพิกเซล สนใจลองคลิกดูสิ ผมก็ใส่ลิงก์เข้าไปให้ลูกค้าคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ผม แล้วก็สามารถขายสินค้าได้ทันทีนะครับ ฉะนั้นนี่คือการเชื่อมต่อระหว่างโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับกับอีคอมเมิร์ซเว็บไซต์ของเรา ซึ่งสามารถเมื่อนำมาผนวกเข้าด้วยกัน มันสามารถเพิ่มยอดขายให้กับธุรกิจเราได้ทันทีเช่นกันนะครับ ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นไหมอ่า เหมือนเดิมฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกรณีศึกษานะครับ ผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการนำโซเชียลเน็ตเวิร์กมาเชื่อมโยงกับอีคอมเมิร์ซและก็เพิ่มยอดขายกันนะครับ ซึ่งตัวอย่างวันนี้นะครับเป็นร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่อง gadget เกี่ยวกับเรื่อง ไอ ที นะครับ มาดูกันครับว่าเขาจะมีเทคนิคนะครับในการนำโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook Twitter มาใช้เพิ่มยอดขายกับร้านค้าออนไลน์เขาได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาพบกันในช่วงต่อไปนะครับ ครับผมในช่วงนี้นะครับเราก็มาพบกับกรณีศึกษานะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนต้นเมื่อกี้นะครับ เป็นกรณีศึกษาที่มีการนำโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับอย่าง Facebook Twitter เข้ามาใช้กับธุรกิจในการเพิ่มยอดขายให้กับหน้าร้านค้าบนโลกออนไลน์นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากคุณอุบลวรรณเลิศชัยวรกุลนะครับ หรือคุณแอร์ครับ สวัสดีคุณแอร์
สวัสดีค่ะ
อ่าคุณแอร์
ค่ะ
คุณแอร์ครับ แนะนำธุรกิจตัวเองหน่อยครับว่าธุรกิจอะไรคืออะไรครับ
ก็ของเราจะเป็นธุรกิจเอ่อขายอุปกรณ์เสริมคอมพิวเตอร์นะคะ
อุปกรณ์เสริมคอมพิวเตอร์
ซึ่งอาจจะไม่คุ้นเคยกับคุณลูกค้าทั่วไปนะ